ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
มีคำถามไหมฮะ
เมื่อสักครู่พระอาจารย์บอกว่าเมื่อตาหูได้สัมผัสอะไรก็ให้สักแต่ว่า ก็เรียนกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าสักแต่ว่านี่เข้าได้กับเวทนาหรือเปล่าเจ้าค่ะ
เจริญพร ตัวอุเบกขาที่โยมหมายถึงเนี่ยหมายถึงตัวอุเบกขาเวทนาถูกไหม
เจ้าค่ะ
เจริญพรเพราะฉะนั้นการสักแต่ว่ารู้เนี่ยก็คือรู้ตามสภาวะที่มันเป็น สภาวะนั้นๆที่มันเป็นเนี่ยมันเกิดการกระทบกันอย่างไรมันรับรู้อะไรก็รู้ตามนั้น รู้ตามที่เป็น คราวนี้ไอ้การรู้ตามที่เป็นขณะนั้นน่ะ ที่รู้นั้นน่ะถ้ามันเกิด ทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนา ในขณะนั้นน่ะ ก็รู้อย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอุเบกขาเวทนาเท่านั้น เพียงแต่ว่า เมื่อเรารับรู้แล้วเนี่ย ถ้าเรารับรู้แล้วแล้วเราไปพอใจ ชอบใจ มันมักจะไปยึดเอาสุขเวทนาที่เกิดขึ้นมาปรุงแต่งด้วยตัณหาต่อว่าอยากได้อย่างนั้นอีกอยากมีอย่างนั้นอีก อย่างเงี้ยไม่เรียกว่า รู้แบบสักแต่ว่ารู้ หรือถ้ารู้แล้วไปยึดเอาทุกขเวทนาที่ปรากฏขึ้นแล้วมาปรุงแต่งเป็นโทสะว่าไม่อยากเป็นอย่างนั้นอยากให้มันจบไปหมดไปเร็วๆอย่างนี้ก็ปรุงแต่งด้วยอำนาจตัณหา ก็เป็นการสังเกตที่ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้อีกนั่นแหละ หรือแม้แต่ขณะที่รับรู้เป็นอุเบกขาเวทนา แล้วเรามาปรุงแต่งในทางที่พอใจอุเบกขาเวทนานั้นว่ามันเฉยๆก็ดีนะแล้วยึดติดพอใจความเฉยๆนั้นก็เป็นการปรุงแต่งไปในทางตัณหา ก็ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้อีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัวเวทนาจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ใช่ตัวตัดสิน แต่กระบวนการหรือวิธีการสังเกตต่างหากล่ะ ที่สำคัญว่าจะต้องสังเกตตามที่มันเป็น รับรู้ตามที่มันเป็น เมื่อรับรู้ตามที่มันเป็นได้แล้วนั่นแหละจะเป็นโอกาส ที่จะทำให้เราปรุงแต่งต่อไปในทางกุศล ได้ง่ายกว่าอกุศล เจริญพร
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ครับตอนที่เราฝึกปฏิบัติที่รับรู้ทางกายนะครับ แล้วก็ช่วงแรกที่ลมหายใจสักพักหนึ่งมันจะมาชัดที่มือแล้วก็ไปที่ขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เราควร เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามจุดที่มันชัดเจนไหมครับ หรือว่าควรต้องกลับมาที่ลมหายใจเหมือนเดิมครับอาจารย์
เจริญพร ก็อันนี้แล้วแต่ผู้ปฏิบัติชอบถ้าว่าโดยหลักสติปัฏฐานแล้วมันรู้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติรู้สึกว่าสังเกตตรงไหนได้ชัดแล้วต่อเนื่องดีจะเลือกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นหรือถ้าเป็นสำนักปฏิบัติที่มีวิธีการสอนเฉพาะทางก็อาจจะแนะนำผู้ปฏิบัติให้สังเกตที่จุดใดจุดหนึ่ง อันนั้นแล้วแต่วิธีการปฏิบัติคือมันได้ทั้งหมดแล้วแต่ว่า ผู้ปฏิบัติและผู้สอนเนี่ยเชี่ยวชาญชำนาญ ในวิธีไหนแต่ตราบใดที่มันยังเป็น อยู่ในสติปัฏฐานสี่อ่ะ มันได้ทั้งนั้น คราวนี้ถ้าว่าโดยหลักเนี่ยการสังเกตไปหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้สติว่องไวแต่มันทำให้คุณภาพของการสังเกตเนี่ย ยากขึ้น เพราะฉะนั้น มัน trade off กันอยู่ระหว่างสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าฝึกให้รู้ได้หลายๆอย่างต่อเนื่องด้วยละเอียดด้วยก็ยิ่งดี แต่ถ้าวิปัสสนาจารย์เห็นว่าผู้ปฏิบัตินั้นเนี่ยยังไม่มีความพร้อมอย่างนั้นก็อาจจะแนะนำให้สังเกตทีละอย่างไปก่อน ให้เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญก่อนแล้วค่อยเพิ่ม channel ในการสังเกต ก็ได้อันนี้แล้วแต่เทคนิคการสอนเจริญพร
กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ได้ตอบไปบางส่วนแล้ว ก็คือว่าในสภาพธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าจิตเรารับรู้อารมณ์อย่างหนึ่งเนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยได้เกิดพร้อมกันหมดเลยนะครับ
เจริญพร
ในขณะนั้นถ้าเรามาทราบว่า ทั้งเวทนาทั้ง สติปัฏฐานสี่ทั้งหลายได้เกิดพร้อมกันหมดเนี่ยแต่ว่าจิตของเราเนี่ยรับรู้เพียง
กายเวทนาจิตธรรม
ได้ทีละหนึ่งขณะเนี่ยครับ แต่นี้ในการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะ ทราบสติปัฏฐานสี่เนี่ยได้ครบถ้วนได้ยังไงครับ
ก็ต้องค่อยๆฝึก อย่างที่ว่าผู้ฝึกใหม่ๆก็อาจจะสังเกตได้ทีละอย่าง หรือ อย่าว่าแต่ทีละอย่างเลยอาจจะอย่างเดียวแล้วก็ขาดสติไปอีกหลายหลายขณะจิตแล้วค่อยรู้อีกอย่างหนึ่ง อย่างนี้ อย่าเพิ่งไปว่าจะเอารู้ขณะเดียวให้มันครบทุกอย่างเลยนะ เอารู้ทีละอย่างให้ต่อเนื่องเนี่ย นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดยากแล้วนะ อย่างนั้นอย่างที่บอกอะพระใหม่ห่มผ้าขั้นแรกเอาให้ไม่หลุดก่อน คราวนี้พอไม่หลุดได้เนี่ยขั้นต่อไปก็จะค่อยๆละเอียดเห็นรายละเอียดที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเป็นอย่างนั้นเจริญพร
อันนี้เนี่ยไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวสมาธิซึ่งจะทำให้เรา เห็นความละเอียดในสติปัฏฐานสี่ได้ใช่ไหมครับ
เจริญพร เพราะฉะนั้นยิ่งเราฝึกมีกำลังของสติมากขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องมีความเป็นสมาธิมากขึ้น ทั้งความต่อเนื่องและรายละเอียดของการสังเกตก็จะเพิ่มขึ้น ตัวความต่อเนื่องเนี่ยมันจะส่งผลต่อสมาธิ
ครับ
ตัวความละเอียดเนี่ยมันจะส่งผลต่อปัญญา
อย่างนั้นก็แสดงว่า ตัวสติปัฏฐานสี่ที่เราปฏิบัติอยู่ ได้บ่อยขึ้นได้ละเอียดขึ้นนี่ก็จะเป็นตัวฐานของตัวสมาธิ
เจริญพร
เป็นตัวสมถะให้เราเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
มันสติมันนำไปได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา
ครับ
ถ้าสนใจเรื่องนี้อาตมาแนะนำให้อ่านเรื่องสติ หมวดสติในหนังสือพุทธธรรมต่อตรงนั้นเนี่ยหลวงพ่อสมเด็จจะอธิบายไว้ชัดเลยว่าสติเป็นฐานของทั้งสมถะและวิปัสสนา
ครับ
เพราะการที่เรามีสติต่อเนื่องกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ต่อเนื่อง ก็ทำให้เกิดสมถะ
ครับ ครับ
โทษก็เป็นการฝึกสมถะ ทำให้เกิดฌาน ในขณะเดียวกันเมื่อสติสังเกตสภาวะที่เกิดขึ้นได้ละเอียดเห็นความจริงของสภาวะมีการเกิดดับ สตินั่นแหละเป็นเครื่องมือ ในการเจริญวิปัสสนา
ครับ
ทำให้เกิดปัญญา
ครับ
คือญาณ ทั้งญาณทั้งฌานเนี่ยอาศัยสติ เป็นต้นทางทั้งคู่
ครับ ขณะที่เกิดมีตัวรู้เกิดขึ้นนี้ผมสังเกตเห็นว่าต้องมีตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวกำกับอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
เจริญพรจริงๆแล้วตัวสมาธิที่โยมว่าเนี่ยมันหมายถึงเจตสิกตัวหนึ่งเรียกว่าเอกคตาเจตสิกคือการที่ทำให้จิตหล่อเลี้ยงจิตให้ นิ่งแน่วอยู่กับอารมณ์นั้น
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเจตสิกตัวนี้มันจะค่อยๆมีกำลังมากขึ้น ในการที่ผู้ปฏิบัติสังเกตหรือมีสติอยู่กับอารมณ์กรรมฐานขณะใดขณะหนึ่งแค่แวบหนึ่งอ่ะ มันก็มีเอกคตาเจตสิก ที่ดีขึ้นระดับหนึ่ง
ครับ
ดีกว่าไม่ฝึก
ครับ
แต่มันยังไม่ดีถึงขั้น เป็นฌาน
ครับ
แต่ผู้ปฏิบัติต้องฝึกสติอย่างเงี้ยไปมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ตัวเจตสิกตัวเนี้ยมันก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นจนใกล้ความเป็นสมาธิใกล้ความเป็นฌานเข้าไปมากขึ้นมากขึ้น งั้นถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่แต่ขณะนั้นอ่ะมันยังไม่มากพอถึงขั้นเป็นฌาน
แสดงว่าเราจะต้องฝึก ตัวกรรมฐานนี้ให้มีกำลังมากขึ้น
เจริญพรก็ฝึกไปเรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายจริงๆในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ฌาน คือปัญญา
ต้องทำตะหากไหมครับ ต้องฝึกฝนโดยตะหากเพื่อให้สมถะตัวนี้มีกำลังมากขึ้นเพื่อที่จะไปดูตัววิปัสสนาให้ชัดเจนขึ้นหรือว่าได้ครบถ้วนในสติปัฏฐานสี่
ได้ทั้งคู่
อ๋อครับ
คือเมื่อสติดีแล้วจะเจริญวิปัสสนาขออภัยเมื่อฝึกสติไป จะมุ่งเน้นไปที่การเจริญวิปัสสนาเลยก็ได้ ก็คือใช้กำลังของสติที่ตัวเองฝึกเท่าที่ได้นั่นแหละ ไปสังเกตสภาวะรูปนามที่ปรากฏในแต่ละขณะให้เห็น
ครับ
ความเป็นจริงของรูปนามนั้น
ครับ
เนี่ยก็เป็นการเจริญวิปัสสนาซึ่งไอ้อารมณ์หรือรูปนามที่เราสังเกตนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น อารมณ์ใดอารมณ์เดียว อาจจะเป็น ลมที่กระทบที่ท้องที่จมูกความเย็นความร้อนเสียงความหงุดหงิดความไม่พอใจสังเกตรูปนามเหล่านี้ให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์เกิดดับก็ไปทางวิปัสสนาเลยก็ได้ ในขณะที่ยังไม่ได้สมาธิยังไม่ได้ฌาน แต่ในขณะที่ฝึกสังเกตไปอย่างนั้นเรื่อยๆเนี่ย ตัวเอกคตาเจตสิกเนี่ย คือความเป็นสมาธิเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่ถึงขั้นสมาธิที่เรียกว่าฌาน
ครับ
แต่มันก็เพิ่มคุณภาพไปเรื่อยๆในระหว่างทางของการฝึก
ครับ
ได้ด้วย
อันนี้ก็ถือว่าบางคนใช้วิปัสสนานำและบางคนก็ใช้สมถะนำ
เจริญพรเพราะฉะนั้นในการฝึกพระไตรปิฎกเองก็รับรองว่าฝึกด้วยการฝึกสมถะก่อนแล้วไปต่อวิปัสสนาก็ได้คือการฝึกให้ได้ฌานก่อนเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
แล้วใช้ฌานที่เหมาะสม
ครับ
ในการพิจารณารูปนาม เป็นการเจริญวิปัสสนาจนทำให้เกิดวิปัสสนาญาณก็ได้ หรือจะใช้สติ พัฒนา ขออภัยใช้สติฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้เกิด วิปัสสนาญาณแล้วในขณะที่วิปัสสนาญาณพัฒนาขึ้นกำลังของสมาธิซึ่งยังไม่ถึงขั้นฌาน
ครับ
เป็นแค่สมาธิชั่วขณะก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น
ครับ
แล้วในขณะที่ บรรลุธรรมคือมรรคจิตเกิด สภาวะในขณะนั้นเนี่ยสมาธิก็พรั่งพร้อม เกิดเป็นปฐมฌานในขณะนั้น
ครับ
ก็ได้
ในบุคคลทั่วๆไปที่ไม่ได้รับการปฏิบัติหรือว่าไม่ได้รับการฟังธรรมเนี่ย คำว่าสักแต่ว่าเห็นหรือสักแต่ว่ารู้นี่ก็คงจะไม่เกิด นะครับตอนนี้ จะทำยังไงให้ แสดงว่าคนพวกนี้ก็ต้องปล่อยไปตาม สิ่งที่มากระทบในอารมณ์ในแต่ละครั้ง
ก็ต้องเริ่มด้วยศรัทธา เข้าหาสัตบุรุษ ฟังธรรมจากสัตบุรุษ มีโยนิโสมนสิการพิจารณาธรรมนั้น แล้วลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โสตาปฏิยังคา
ขอถามคำถามสุดท้ายนะครับคำว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นหรือรู้สักแต่ว่ารู้เนี่ย มันเปรียบเหมือนทางแยกที่เราจะแยกไปทางกุศลหรืออกุศล
เชิญพร
แต่ตลอดในการเวลาของการปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวสังขารขันธ์ซึ่งเป็นตัวปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดสลับมันเกิดแทรกอยู่ในการปฏิบัติเนี่ยเกือบตลอดเวลาเลยครับ
ใช่จริงๆมันเกิดตลอดเวลา
เราจะมีวิธียังไงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินเรามีสังขารตัวนี้ได้น้อยลง หรือว่าเราจะต้องทำให้เป็น กุศลและสังขารอยู่ตลอดเวลา
ใช่ เราทำให้สังขารน้อยไม่ได้การปรุงแต่งมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมการคิดการปรุงแต่งมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
หน้าที่ของผู้ปฏิบัติคือการ ตามรู้สังเกต ทางช่องทางทั้ง6ที่จะเกิดการกระทบ
ครับ
แล้วเมื่อเกิดการกระทบแล้ว ถ้าเรามีสติ เราก็จะปรุงแต่งสังขารไปในทางที่เป็นกุศล
ครับ
เราทำได้อย่างนั้น
เราทำ
ในขณะที่ผู้ปฏิบัติกำหนดสติ
ครับ
ไอ้คำว่ากำหนดสติก็สังขารนะ ตัวกำหนดตัวการที่เราพูดว่ากำหนดอารมณ์กรรมฐานเนี่ย คำว่ากำหนดนั่นน่ะก็คือสติเจตสิกถูกไหม
ครับ
แต่มันจะเกิดสติเจตสิกได้ก็ต่อเมื่อ เราใส่ใจตั้งใจในการพิจารณาอารมณ์กรรมฐาน ต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งด้วยสติเจตสิกไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีอย่าไปกลัวอย่าไปพูดอย่าไปคิดว่า สังขารไม่ดี
ครับ
หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์บอกว่า จริงอยู่นิพพานมันคือสภาวะไม่ปรุงแต่ง
ครับ
แต่มันจะเข้าถึงนิพพานได้มันต้องฝึกปรุงแต่งให้ดีให้เป็น
ครับ
การปรุงแต่งที่ดีนั่นแหละคือวิธีไปสู่การถึงซึ่งความไม่ปรุงแต่ง ไม่ใช่ว่าเริ่มปฏิบัติแล้วเราต้องไม่ปรุงแต่งนะ มันไม่ปรุงแต่งไม่ได้
ครับ
เพราะไม่ปรุงแต่งมันมีอย่างเดียวคือนิพพาน
ครับ
เพราะในขณะทั้งหมดที่เรากำลังไปสู่นิพพานน่ะ ทั้งหมดเลยนะ ในขณะที่เราเริ่มคิดว่าอยากจะไปวัดนั่งสมาธิขณะที่เรากำลังกำหนดสติ
ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้สังขารหมด
ครับ
ปรุงแต่งหมดแต่ปรุงแต่งให้เป็นกุศล
ครับ ครับ
เจริญพร
ก็พระอาจารย์ได้ตอบมาอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวสังขารเนี่ย มันจะเกิดต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาเท่าที่ผมทราบก็จากการปฏิบัติก็จะเห็นว่าตัวสังขารเนี่ยมันจะเกิดต่อตัวต่อไปเรื่อยแต่เราจะมีโอกาสตามมันทันหรือไม่เท่านั้นเอง
เจริญพร เจริญพร
ครับนมัสการครับท่าน
ใช่ เจริญพรและถ้าตามทันจริงๆก็จะเป็นปัจจัยให้ปรุงแต่งไปในทางที่ดี ได้ด้วย5 นาทีสุดท้าย พูดเหมือนตอนนั่งสมาธิ เจริญพร
คือทบทวนผัสสะนิดนึงก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของอายตนะห้าอันแรกเนี่ยที่เป็นเรื่องของกายเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ3อย่างก็คือ ตัวประสาทตัว อารมณ์ข้างนอกภายนอกแล้วก็ตัววิญญาณ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของมโนวิญญาณอันนี้จะไม่มีตัวประสาทเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะมีแค่ 2ตัวก็คือตัวมโนวิญญาณกับตัวธรรมารมณ์
เจริญพร ใช่ เจริญพร
ซึ่งตัวธรรมารมณ์เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นอายตนะภายนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตัวเวทนาสัญญาสังขารที่มัน ขึ้นมาใน จิตของเราอย่างนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะเราก็เอามโนวิญญาณเนี่ยไปรับรู้ เข้าใจอย่างนี้ถูกไหมเจ้าค่ะ
เจริญพร ใช่ แต่ว่า ไอ้ตัวสังขารขันธ์ที่มาเป็นอารมณ์ของมโนวิญญาณเนี่ยมันอาจจะเป็นสังขารขันธ์ในอดีต
ใช่
ก็ได้
หรือเป็นสัญญาในอดีต
หรือเป็นสัญญาในอดีตด้วยก็ได้
หรือเป็นเวทนาที่เมื่อกี้นี้เพิ่งเกิดจากการที่เรามีผัสสะทางรูปทางหูทางอะไรอย่างนี้ไปอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ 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 หรืออาจจะเป็นแม้แต่รูปเสียงกลิ่นรสในอดีต ก็ได้ เช่นเรานึกถึงรสชาติของอาหารอร่อยที่เราเคยกิน ไอ้รสชาติในอดีตก็มาเป็นธรรมารมณ์ แก่เรา อย่างนี้ก็ได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทั้งรูปทั้งนามอ่ะสุดท้ายมันก็มาเป็นอารมณ์แก่จิตได้อีก ได้ด้วย และพิเศษอีกอันหนึ่งที่เป็นอารมณ์แก่จิตได้ที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า อะไร จิตก็เป็นขันธ์ห้า จิตรู้จิตได้ใช่จิตรู้เวทนาได้จิตรู้สังขารได้ จิตรู้เวทนาอดีตก็ได้จิตรู้สังขารอดีตก็ได้จิตรู้รูปเมื่อกี้ก็ได้รูปอดีตนานๆก็ได้ จิตรู้ขันธ์ห้าทั้งหมดได้ จิตรู้อะไรอีกที่ไม่ใช่ขันธ์ห้า นิพพาน เป็นอีกหนึ่งธรรมารมณ์ที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าที่จิตรับรู้ได้ เจริญพร แบบฝึกหัด แลบ เรียนธรรมะเรียนพุทธศาสนาต้องมีภาคปฏิบัติด้วย บังเอิญเวลาหมด เมื่อกี้เราฝึกดูรูปแล้วยังไม่ได้ฝึกดูนามเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากไปฝึกต่อที่บ้าน ไม่เอาพูดใหม่ ฝากไปฝึกต่อทุกที่ ทำไมต้องฝึกเฉพาะที่บ้าน ฝึกได้ทุกที่เลย ฝึกยังไง ฝึกดูหมดเลยว่า ในขณะนี้มีอะไรมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบแล้วสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา ขณะนั้น เราปรุงแต่ง เป็นกุศลอกุศล ขณะที่รู้สุขทุกข์อุเบกขาเวทนาก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขณะที่รู้จิตที่ปรุงแต่งเป็นกุศลก็รู้ว่าจิตเป็นกุศลจิตเป็นราคะก็รู้ว่าจิตเป็นราคะจิตเป็นโทสะก็รู้ว่าจิตเป็นโทสะจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะเป็นต้น เหล่านี้ก็คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็ไปสังเกตอย่างนี้ต่อดูกายก็ได้ดูเวทนาก็ได้ดูจิตก็ได้ดูธรรมารมณ์ที่มาปรากฏแก่จิตก็ได้ คราวนี้ถ้าเข้าใจหลักอย่างนี้ใครถนัดอะไรใครถนัดแบบไหนก็ฝึกเฉพาะพิเศษไปก็ได้ แต่ให้รู้หลักรวมๆว่าทั้งหมดคือสติปัฏฐานสี่ แล้วไม่ต้องมาทะเลาะกันว่าอาจารย์ไหนดีกว่าอาจารย์ไหน อาจารย์ที่ดูกายก็ดีถ้าใครชอบฝึกดูกายก็ฝึกกับอาจารย์ดูกาย ใครฝึกถนัดดูเวทนาก็ฝึกกับอาจารย์ที่เน้นการดูเวทนา ใครฝึกดูจิตเก่งก็ฝึกกับอาจารย์ที่ดูจิต สอนการดูจิตเก่ง ก็ได้ทั้งหมด ไม่มีปัญหาเลย ที่มีปัญหาคือไม่ฝึก นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ ชวนให้โยมสังเกตต่อดูต่อแล้วคำถามต่อไปก็คือว่าเมื่อสังเกตเป็น ดูรูปเป็นดูนามเป็น แบบฝึกหัดขั้นต่อไปก็คือดูต่อไปว่ามันเป็นยังไง รูปที่ดูแหละมันเป็นยังไง นามที่สังเกตเห็นสังเกตเจอมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นที่อธิบายมาในวันนี้ก็กินความในส่วนของหนังสือพุทธธรรม สองบทแรก ที่อยู่ในชื่อตอนว่า ชีวิต คืออะไร คำตอบบทที่หนึ่งตอบว่าชีวิตคือขันธ์ห้า บทที่สองตอบว่าชีวิตคืออายตนะหก เอ๊ะสองคำตอบทำไมตอบไม่เหมือนกัน ตอบไม่เหมือนแต่อันเดียวกัน แล้วเมื่อสังเกตว่าชีวิตคืออะไรได้แยกแยะองค์ประกอบของชีวิตได้ว่ามีรูปมีนาม ขั้นต่อไปก็คือสังเกตว่ารูปและนามนั้นเป็นอย่างไรนั่นคือเนื้อหาในตอนที่สองของหนังสือพุทธธรรมว่าชีวิตเป็นอย่างไร คำตอบก็คือบทที่3ว่าไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อสังเกตรูปนามเป็นก็จะเห็นเองว่ารูปนามเป็นไตรลักษณ์ไม่ต้องไปพยายามยัดเยียดความเชื่อที่เราเรียนมาว่ามันต้องเกิดและดับนะ แต่สังเกตตามเป็นจริงแล้วเห็นเองว่ามันเกิดดับ ก็จะรู้เองว่ามันเกิดดับ นี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในการฝึกต่อไป
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม